สวัสดีจ้าทุกคน ตอนนี้เวลาประมาณตี 5นะจ้าที่ประเทศอังกฤษจ้า ตอนนี้ Luan นั่งอยู่ในรถนะจ้าทุกคน เพื่อที่จะเดินทางไปสนามบินลอนดอนฮีโธรว์จ้ะ จะไปส่งลูกไป ต่างประเทศนะจ้าทุกคน บรรยากาศตอนนี้ก็ ฝนตกจ้าทุกคน ตอนนี้ก็อยู่ในบริเวณของ สนามบินลอนดอนฮีโธรว์แล้วนะจ้าทุกคน อันนี้ก็เข้าไปใน tunnel นะจ๊ะทุกคนก่อนที่จะเข้าไปถึง ข้างในสนามบิน ลอนดอนฮีโธรว์จ้ะ ตอนนี้ก็ยังอยู่ในอุโมงค์อยู่นะจ๊ะ อุโมงค์นี้ก็ไม่ค่อยยาวมากเท่าไหร่หรอกจ้ะ แต่ก็ไม่รู้ว่ากี่เมตรนะจ๊ะทุกคน เดี๋ยวก็จะทะลุไปแล้วนะจ๊ะ ชมบรรยากาศตอนนี้ที่สนามบิน ว่า จะมีคนเยอะไหม อันนี้ก็ เข้ามาใน สนามบินแล้วนะจ๊ะทุกคน เพื่อที่จะไป Terminal 3 ก็อาคาร3นะจ๊ะทุกคนจ้า รถทุกคันที่เข้ามาในสนามบินนะจ๊ะทุกคน เราต้องเสีย 5 ปอนด์จ้ะค่าธรรมเนียมของเขานะจ๊ะ ตอนนี้รถก็ติดไฟแดงอยู่จ้ะทุกคน ตี 5ตอนนี้อากาศก็ยังมืดอยู่จ้ะ อันนี้ก็จะเป็น Terminal 2 แล้วก็เลี้ยวทางขวานี้ก็จะเป็น Terminal 3นะจ๊ะ บรรยากาศในสนามบินช่วงนี้ก็ แบบนี้นะจ๊ะ รถก็จะไม่มากเท่าไหร่จ้ะ นี่จ้ะทุกคนเขาว่า passenger pick up ไปทางนี้นะจ๊ะ แต่อันนี้ไม่ได้ไป pick up นะจ๊ะ อันนี้ไป drop off ไปส่งนะจ๊ะ จะมีรถเหมือนเขาเรียกรถบัสหรือรถโค้ช รถอะไรเดี๋ยวไม่แน่ใจเหมือนกันจ้ะเป็นบริษัทของรถนะจ๊ะ สีเขียวนะจ๊ะทุกคน ข้างหน้านะจ๊ะอ๋ออาจจะเป็นรถเช่ารถบริษัทอะไรนี่นะจ๊ะเป็นรถบัสหรืออะไรนี่นะจ๊ะทุกคน อ๋อในสนามบิน อันนี้อยู่ในบริเวณของ Terminal 3นะจ๊ะทุกคนผู้คนก็จะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่จ้ะวันนี้ บรรยากาศเพราะว่าฝนตกนะจ๊ะทุกคน บรรยากาศสนามบินตอนนี้นะจ๊ะทุกคน นั้นก็เป็น Terminal 3จ้ะ จ้าทุกคนตอนนี้ Luan ก็อยู่ที่ Terminal 3นะจ๊ะ Terminal 3นู่นข้างหลัง Luan จ้ะ ส่งลูกไป ต่างประเทศนะจ๊ะทุกคนตอนเช้าๆนะจ๊ะ บรรยากาศก็เป็นลักษณะแบบนี้เลยจ้ะทุกคน นี่จ้ะ ฝนตกเลยจ้ะทุกคนวันนี้ ตอนนี้ก็ ออกจากกำลังจะออกจากสนามบินนะจ๊ะทุกคน ข้างบนที่เป็นชั้นๆที่ทุกคนเห็นนั้นก็จะเป็น car park นะจ๊ะ นี่จ้ะทุกคน ทางออกนะจ๊ะ ตอนนี้รถก็ติดไฟแดงจ้ะทุกคนจ้ะ ข้างหน้านั้นก็ จะมีรถบัสบ้างรถอะไรบ้างนะจ๊ะ ขาออกก็ต้องผ่านอุโมงค์อีกนะจ๊ะทุกคน ขาเข้าก็มีอุโมงค์ขาออกก็มีอุโมงค์จ้ะ นี่จ้ะทุกคนจ้ะตอนนี้รถก็จะเข้าไปในอุโมงค์แล้วนะจ๊ะ จ้ะ เดี๋ยว Luan ก็จะพาทุกคนผ่านอุโมงค์จนทะลุไปทางฝั่งทางนู้นเลยนะจ๊ะทุกคน จ้ะ เดี๋ยวก็ถึงที่เดี๋ยวก็ผ่านอุโมงค์แล้วจ้ะ ตี 5กว่าๆก็ วันนี้นะจ๊ะยัง ดูอากาศมืดๆอยู่จ้ะทุกคน ก็จะมีรถข้างหน้า รถ ของฮีโธรว์ของสนามบิน Terminal นะจ๊ะ ข้างๆนะจ๊ะ นี่จ้ะทุกคนจ้าอันนี้ก็ผ่านอุโมงค์เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ อันนี้ตัวออกมาจากสนามบินเรียบร้อยแล้วจ้ะทุกคน ก็ ขอบพระคุณมากๆนะจ๊ะทุกคนที่มารับชมเอาไว้เจอกันคลิปหน้าจ้ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขแล้วก็สุขภาพแข็งแรงนะจ๊ะสวัสดีจ้าบ๊ายบาย